สวัสดีค่ะ ขนมจีนจาก Kamikaze นะคะ ก็ขนมจีนอยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ไปสนุกกับคอนเสิร์ต Kamikaze Dance เนรมิตนะคะ ในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้นะคะ ที่เอ่อสยามพารากอนฮอลล์นะคะ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เราได้แสดงความรักสำหรับแฟนคลับนะคะ กันทุกๆ ปีเลยค่ะ แล้วยิ่งปีนี้เนี่ยมีความพิเศษมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างฟลอร์ขนมจีนเนี่ยก็มีลูกเล่นเหมือนกันนะคะ ซึ่งคิดว่าไม่ค่อยน่าจะเจอแบบอย่างนี้ในคอนเสิร์ตไหนก็ตามนะคะ ชื่อฟลอร์ว่า Haunted Floor นะคะ เป็นแบบอะไรที่แบบหลอกหลอนน่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ มันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างข้างตัวหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องคอยติดตามค่ะ แล้วเจอกันนะคะ Z Star ลึกแซบแตกต่าง